สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำ Made in Heaven กัน โอเค เริ่มกันเลย เราก็วิ่งไปคุยกับพุชชี่ก่อนนะครับผมนี่พุชชี่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมพอเราคุยเสร็จปุ๊บเขาก็จะมอบ quest ให้เรานะครับผม quest ก็จะให้เราไปตี The World Over Heaven นั่นเอง ตีกว่า ดีโอบนจะ drop มานะครับ นี่เห็นไหมเขาก็จะซูมกล้องไปเลยนะครับผมนี่ว่าอยู่ตรงนี้นั่นเองอ่ะเราจะต้องเตรียมของ 4 ชิ้นไปด้วยนะครับผมคุณผู้ชมก็จะมีนี่อันนี้แขนนะครับผมแล้วก็ซี่โครงแล้วก็หัวใจ อีกหนึ่งจะเป็นนี่นะครับผมสะโพกนั่นเอง แต่นี่มันเป็นแบบ redeem เนาะแล้วก็ไอของที่ผมพูดมาเนี่ยมันสามารถซื้อในร้านค้าได้หมดเลยนะครับผมนี่จะอยู่ข้างล่างนี้เลยนี่เลยนะครับผมตรงนี้เลยนะไอตรงนี้ก็จะเป็นแขนนะผม rib cage ซี่โครงหัวใจอะไรอย่างนี้นะผมแต่ละราคาก็จะไม่เท่ากันนะผมอันนี้ 30,000นะครับผมอันนี้ก็ 30,000 อันนี้ 2,500นะผมน้อย แล้วก็อันนี้ 11,000นะครับผมของที่ต้องใช้ก็ประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้ตังค์เยอะเลยนะผมแต่มันหาซื้อได้นะผมโอเค ต่อไปก็มาดูการอัพ stat ของผมกันเนาะอ๋อผมลืมบอกไปว่าตอนเราทำ quest พวกเนี้ยเนี่ยเราสามารถเปลี่ยน Stand เอาไปตีได้นะผมซึ่งรอบนี้ผมก็จะใช้ Stand ดีโฟซีเลิฟเทนนะผมกับฮาวมอนนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็น stat ของฮาวมอนนะผมก็คุณผู้ชมก็สามารถดูแล้วก็เอาไปอัพตามได้เนาะฮาวมอนที่ผมใช้จะเป็นฮาวมอนของหมวกนะครับผมเป็นหมวกของเซปเปอรีนะครับผมเพราะว่าการอัพ damage เนี่ยมันจะได้มากกว่าตัวอื่นเนาะแต่ว่า defense มันไม่ค่อยมีแต่ซึ่งเราไม่ต้องสน defense อยู่แล้วเนาะเพราะว่าดีโฟซีเลิฟเทนเนี่ยมันมี Love Train เนาะซึ่งมันเป็นเกราะกำบังให้เราได้นะครับผมเรายังไม่โดน damage ในระยะเวลาหนึ่งนะจากนั้นเราก็ burst damage มาเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็น stat ของดีโฟซีเลิฟเทนนั่นเองเนาะนี่ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นการอัพ Love Train เนาะผมก็ปรับปุ่มนะมันปรับปุ่มได้นะผมเกมนี้โอเคส่วนพวกอันอื่นเนี่ยผมไม่ได้อัพเลยเนาะผมอัพแค่ Love Train แล้วก็นี่ skill ตัว T ยิงปืนนั่นเองเนาะถ้าเราเล่นกับฮาร์มอนเนี่ยมันยิง damage 40 เลยนะครับผมก็ค่อนข้างแรงส่วนตัวนี้ก็จะเป็น damage pure ๆของ การต่อยนะครับผมประมาณนี้ พอคุณมีชิ้นส่วน 4 อันครบปุ๊บเราก็คุยกับโจทาโร่เลยนะครับผมเขาก็จะพาเรา warp เข้าไปข้างในนั่นเอง รอแป๊บหนึ่ง ตัวฟอนต์ค่อนข้างที่จะขึ้นช้านะผม เรา <laughs> ก็ต้องรอหน่อยโอเคนี่เห็นไหมเราเข้ามาแล้วนะครับผม แล้วก็โจข้างในเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถรับ quest กับเขาได้ด้วยเนาะ ซึ่งการรับ quest ก็ดีอยู่นะเพราะว่ามันฟาร์มตังค์ดีมากเลยเนาะ ได้ตังค์เยอะนะผมก็เลยรับไปสักหน่อยละกันนะครับผม จากนี้ก็จะเป็นการตีดีโอ Over Heaven แล้วนะผมจนกว่าดีโอบนจะ drop นั่นเองก็
โอเคครับผมเสร็จแล้วทีนี้ เราทำการชาร์จฮาวมอนครับผมคุณผู้ชม เราต้องเล่นเป็น combo นะผมเราก็เริ่มตีได้เลยนะผมแล้วก็กด ยิงปืนก่อน1 2 3 barrage ครับผม1 2 3 Love Train ครับผมรอเขาวับมาหาเรานะครับโอเค กดชาร์จฮาวมอนครับ ยิงปืนอัดเขาครับ1 2 3 1 2 3 barrage ครับผม เรียบร้อยครับตายแล้วครับผมโอเคครับหลังจากนี้เราก็ทำการสู้กับเขาไปเรื่อยๆนะครับผม ไปกับโยเสร็จแล้วก็กดวาร์ปกลับเข้าไปเนี่ยผม ก็ถือว่าเป็นการฟาร์มตังของผมไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคดีโอเกิดแล้วนะครับผมแล้วก็ใส่ต่อเลยครับผม
โอเคครับคุณผู้ชมชี้แจงนิดนึงครับผมถ้าใครอยากรู้ว่าวิธีการทำ White Snake ให้เป็น Made in Heaven ตั้งแต่ต้นเนี่ยผมได้ทำคลิปรวมทุก Stand ที่สามารถวิวัฒนาการร่างได้นะครับผมหรือก็คือมีร่าง2มีร่างพัฒนาร่างนั่นเองนะผมได้ทำทั้งหมดรวมไว้ในนั้นหมดแล้วนะผมถ้าใครอยากรู้ตัวอะไรเพิ่มเติมก็สามารถไปดูคลิปนั้นได้นะผม
ผมไปกันต่อ ครับผม ก็ตีไปเรื่อยๆครับผมมันยังไม่ drop เนี่ยความยากจะอยู่ที่ตรงนี้แหละครับถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เขาจะตีลำบากนะผมเข้าใจ แล้วก็ต้องมาวัดด้วยนะผมพอเราตีชนะแล้วดีโอโบมันจะ drop ให้เราหรือเปล่าก็ตามนั้นนะครับผม <laughs> สู้ๆครับคุณผู้ชมถ้าอยากได้ตัวละครพวกนี้ แฮกนะเนี่ย แฮกเกอร์แมนแฮกเกอร์แมน เดี๋ยวผมฮิวก่อนแป๊บนึง ได้ เข้าไปใกล้เขาก่อนนะก่อนจะใช้ skill ยิงปืน มันจะได้ชัวร์นะครับผมว่าเรา combo โดนแน่นอน 2 3ไป ก็ยังไม่ drop นะผมเราตีไปเรื่อยครับ นี่แฮกเกอร์ <laughs> ใช่เลยเนี่ยเขาวับมาเนี่ย โอเค ก่อน โอเค drop แล้วครับผมนี่จะเป็นดีโอบนแบบนี้เลยครับผม นี่เลย เป็นกระดูกแบบนี้นะผมนี่มันก็จะขึ้นบอกเรานะครับผมว่าดีโอบน drop แล้วอันนี้ก็คือเฟสเซตของจริงแล้วครับผม ไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นซีมูนนะครับผม ก็คือนี่เปลี่ยนเป็นซีมูนเลย ซีมูน เดี๋ยวแล้วเราก็กลับไปคุยกับพูชี่ข้างบนนะครับผมคุณได้ดีโอบนปุ๊บคุณก็กลับมาคุยกับพูชี่ต่อเนาะเขาก็จะมอบ quest ให้เราอีกนะครับผมก็จะมอบ quest ให้เราไปตีโจทาโร่นั่นแหละนะครับผมที่อยู่ใกล้ๆเลยนะครับผม รอสักแป๊บนึงนะครับผมฟอนต์ค่อนข้างที่จะขึ้นช้านะครับผม <laughs> โอเคนี่ก็จะเป็นโจทาโร่ตัวนี้เลยเนาะซึ่งค่อนข้างตียากกว่าดีโอเนาะเพราะว่าดีโอมันเป็นแวมไพร์เนาะเราใช้ฮาร์มอนตี burst burst ไปเลยเนี่ยเขาก็ตายแล้วนะครับผมแต่ว่าโจทาโร่นี่มันไม่ใช่นะผมมันอึดมากเลยเนาะซึ่งการที่เราจะตีแบบง่ายๆเนี่ยเราต้องหา Stand Pilot มานะผมไม่ว่าจะเป็น Red Hot Chili Pepper นะผมหรือจะเป็น White Snake หรือจะเป็นSilver Chariot Requiem นะผมไม่ว่าจะเป็นไอ้นี่ก็ได้นะผมElephant Green หรือจะเป็นAerosmith Stand เครื่องบินนะผมตัวละครที่มัน pilot ได้มันจะตีง่ายนะผมซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะเอาRed Hot Chili Pepper มาตีเนาะจริงๆผมจะเอา White Snake มาตีด้วยแหละแต่คุณผู้ชมน่าจะเห็นแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการอัพ stat นะครับผมนี่ อัพมาตรงนี้ แล้วก็อัพเลือด max ไปเลย นะครับผม speed ไม่ต้องอัพหรอกเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ โอเคเรามาอัพตัว Stand ต่อครับผมตัว Stand แล้วก็เรารู้แล้วว่าเราต้องเพิ่มระยะแล้วก็อัพระยะ3ไปเลยนะครับผม แล้วก็ speed 2เหมือนเดิม ที่ตรงนี้ ไปอัพไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คิวก็ต้องใช้นะผมเดี๋ยวเราไม่ได้ ไอตอนแรกเราอัพตรงนี้ไม่ได้ตอนนี้ point เราพอแล้วเราอัพได้เลยนะครับ บริหาร point ให้ดีครับผม เป็นเกรด Awaken หนึ่งขั้นก็ได้กัน กีตาร์อาจจะไม่ค่อยได้ชาร์จเท่าไหร่ นี่ ไปก็อัพฮาร์มอนต่อ ฮาร์มอนเหมือนเดิมครับผม เราอัพมาตรงนี้ก่อนนะครับ อาจจะต้องลดฮาร์มอนมานิดนึงเราเอาประมาณนี้ได้ไหมโอเคได้อยู่ยังอัพได้อยู่เราอัพต่อนะครับ ได้อยู่เราอัพต่อครับผม มันจะอัพได้หมดเลยนะนี่ใช่ไหมอันนี้2อันนี้2โอเคเหลือ3 point 3 point เราเอาไปใส่ที่ Stand เลยครับผมคุณผู้ชม ใส่ที่อะไรดี เอาไว้เค้นแล้วกันโอเคหมดพอดีเรียบร้อยครับผม
โอเคครับผมอัพ stat เสร็จแล้วก็ได้เวลาลุยกันแล้วครับผมคุณผู้ชมโอเคก็ดูตามคลิปผมเลยนะผมนี่ผมจะเดินมาตรงนี้นะผมให้คุณผู้ชมหันหลังนะครับผม แล้วก็ปล่อย Stand Pilot ออกไปที่ผมหันหลังเพราะว่าตอนเวลาเราตีจูเนี่ยเขาจะ warp มาหาเราเนาะซึ่งไอ้ skill นั้นน่ะมันจะ warp ไปข้างหลังอยู่เสมอนะครับผมเราเลยหันหลังออกเนาะตอนเวลาเขาโดนเราตีเนี่ยตอนเขา warp ไปต่อยหลังเราปุ๊บเขาจะตกลงมาข้างล่างนะครับผม แล้วคุณผู้ชมก็บล็อกไว้ด้วยนะครับผม ในจังหวะที่เขาว่ามาหาข้างหลังเราเนี่ยเราบล็อกไว้ด้วยเนาะเราจะได้ไม่โดน damage นะผมตัวเราจะได้แบบไม่กระเด้งร่วงนะครับผม หลายๆคนก็อาจจะติดปัญหาตรงนี้เนาะในการใช้วิธีของผมตีก็คือโจทาโร่มัน warp มาต่อยข้างหลังแล้วมันก็ยืนอยู่ข้างบนแล้วก็ตีเราตายนะผม <laughs> คุณผู้ชมก็ต้องกะจังหวะดีๆเนาะมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะผมแต่ว่าผมว่าอันนี้ง่ายสุดแล้วนะผมเราไม่ค่อยโดนโจมตีเลยแล้วโจทาโร่มันก็ทำอะไรเราไม่ค่อยได้นะผมนี่เห็นไหมเขาก็จะยืนอยู่งี้นะครับผมเราก็แบบถ้าเราไม่มั่นใจเรารอก็ได้นะผมกดบล็อกค้างไว้นี่เห็นไหมถ้าเราหันหลังออกมานะครับผมตอนเขา warp ไปต่อยหลังเราเขาจะร่วงมาข้างล่างนั่นเองเนาะมันก็จะเป็นการที่แบบว่าเราจะตีง่ายกว่าเดิมนะผมก็ประมาณนี้นะผมในเทคนิคการตี
ครับผม เขายังไม่วาร์ปแล้วก็ต่อยต่อได้ครับ ผมไม่คิดว่ารอบแรกมันจะออกเลยเว้ย <laughs> อันนี้เป็นโจดิสนะครับผมโอเค เราได้โจดิสมาแล้วครับผมก็คือ quest เสร็จเลย เร็วดีเว้ย
โอเคครับผมพอเราได้ 2 อย่างครบแล้วเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาเป็นซีมูนแล้วเราก็วิ่งไปคุยกับพุชชี่ต่อนั่นเองนะครับผม ก็เทคนิคการตีก็ผมก็รู้คร่าวๆประมาณนี้เนาะว่าเวลาตีเนี่ยมันจะได้ง่ายนะผมก็สามารถที่จะเอาเทคนิคผมไปตีได้เนาะแล้วก็ stat ก็อัพตามผมได้เหมือนกันนะครับผมโอเคนี่แล้วก็คุยกับพุชชี่ไปนะครับผมก็ฟอนต์ที่ค่อนข้างจะขึ้นช้านะผมแต่สรุปโดยรวมแล้วพุชชี่เขาจะบอกว่านายทำดีได้มากอย่างงู้นงี้งั้นอะไรอย่างงี้นะผม แล้วเขาก็จะบอกให้เราขึ้นไปสู่บนจุดสูงสุดนั่นเองเนาะจุดสูงสุดก็จะอยู่บนภูเขาฝั่งนู้นเลยนะครับผมนู่นนั่นแหละครับผมแล้วก็ต้องวิ่งขึ้นไปนะผมเป็นที่ที่เราไปตี The World Over Heaven นั่นเองเนาะโอเคครับผมแล้วก็วิ่งไปนะครับผม คุณผู้ชมวิ่งมาใกล้ถึงแล้วนะผมนี่เราก็ขึ้นมาข้างบนนะครับผมแล้วก็ให้เราทำการปิด Stand นะครับผมจากนั้นเราก็เปิด Stand มาใหม่นั่นเองนะครับผมนี่มันก็จะเป็นแสงนี้อย่างเงี้ยครับผม ก็เป็นการที่บอกได้ว่า quest เราได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะได้ Made in Heaven มานั่นเองนะครับผมนี่ก็จะแบบนี้เลยก็นี่ก็เป็นทั้งหมดของการทำ Made in Heaven นะผม